นี่นางผึ้งมันจะพาเฮียไปไหนนะ
เสียงเหมือนเลื่อยไม้ ทางนี้ค่ะ
ไม่นึกเลยนะครับว่าจ็อบเล็กๆแบบนี้ คุณเพชรแท้ก็เอาด้วย
จริงๆฉันเองก็เบื่ออยู่เหมือนกัน ทั้งเหนื่อยทั้งหนัก เสี่ยงโดนจับอีก เงินที่ได้ ก็น้อยกว่าทุกธุรกิจที่ฉันทำ
แสดงว่านอกจากขนยาแล้วยังมีอย่างอื่นอีกเหรอครับ
เยอะแยะเลยล่ะ
อะไรเหรอครับ
เดี๋ยวแกอยู่ไปแกก็รู้เอง เดี๋ยวไม่ได้สิ
ครับ มีอะไรครับนายเพชรแท้
เดี๋ยวแกคุมคนงานพวกนี้ให้เร่งตัดไม้ให้เสร็จ และส่งให้ลูกค้าให้ทันเย็นนี้
ได้ครับ
กลับกันเถอะเทพ
เอ้าคุณเพชรแท้ครับ ไม่อยู่ดูงานที่นี่เหรอครับ
งานแค่นี้พวกมันรับผิดชอบกันเองได้ ไป
ไอ้พวกตัดไม้ทำลายป่านี่มันเลวจริงๆ
อย่านะครับคุณผึ้ง
แต่มันตัดไม้ที่มีค่าพวกนั้นนะคะ
บางอย่างก็ต้องปล่อยผ่านบ้างนะครับ
นางผึ้งนี่มันขยันหาเหาใส่หัวจริงสารแหน่นะ
ไปกันเถอะ
เฮ้ยมีคนมาแอบดูไปตามจับมันมาให้ได้
นางผึ้ง งานเข้าจนได้นางผึ้ง
เฮ้ยจับมันให้ได้
เร็วเข้าค่ะมันตามมาแล้ว
เฮ้ยแสบดีนัก เป็นผีพ่อป่าเถอะมึง
เอายังไงดีคะ
มันซ่อนอยู่หลังต้นไม้เอาไงดีพี่ เฮ้ย มันไม่มีปืนบุกเข้าไปเลย
มันบุกเข้ามาแล้ว คุณคมกริช
คุณผึ้งเป็นไรไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
ขึ้นรถแล้วครับ
ดีนะที่คุณกิตมาช่วยไว้ ไม่งั้นเฮียต้องแย่เพราะนางผึ้งแน่ๆ
เฮียปลอดภัยแล้ว เรารีบไปกันดีกว่าครับ
BUGABOO อินเตอร์